ครับก็วันนี้ที่ เรียนเชิญนะครับทางสื่อมวลชนมาเพื่อที่จะได้ อธิบายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ กฎกระทรวง ว่าด้วยการกำหนดความเร็วยานพาหนะให้ใช้ความเร็วสูงสุดได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องเรียนว่า จากที่ทราบกันนะครับว่าเป็นนโยบาย ของทางกระทรวงคมนาคมนะครับที่จะ เป็นเรื่องของการที่จะดำเนินการเพื่อให้สอดคล้อง กับสภาพการใช้ การจราจรนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับในปัจจุบันนี้ นะครับเพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว แต่อย่างไรก็ต้องคำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยนะครับที่ ใช้ในการเดินทางของพี่น้องประชาชน นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเราก็ได้ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเมื่อวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ ผมได้ลงนามนะครับใน กฎกระทรวงของกระทรวงคมนาคมนะครับแล้วก็ได้ นำเรื่องนี้นะครับเสนอไปยังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งได้ มีการประกาศ ในราชกิจจานุเบกษานะครับเมื่อวันที่ 10 มีนาคม ปี 2564 นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ก็ในสาระสำคัญก็คือจะมีการเพิ่มเติม ในเรื่องของการ ให้ใช้ความเร็วของรถนะครับซึ่งก็จะมี รถนะครับที่จะต้อง อยู่ในการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยนะครับอยู่หลายประเภทด้วยกัน นะครับประเภทแรกนะครับ ก็คือประเภทที่เป็นเรื่องของ รถบรรทุกที่มีน้ำหนักรถเกิน 2,200 กิโลกรัม นะครับหรือรถบรรทุก โดยสารที่มีที่นั่งคนโดยสารเกินกว่า 15 คนเนี่ย อันนี้นะครับให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ประเภทที่2นะครับก็คือนะครับรถนะครับที่เป็นรถที่ลากจูงรถอื่น หรือรถยนต์4ล้อเล็กหรือรถยนต์3ล้อเนี่ยให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ประเภทที่3ก็คือเรื่องของรถจักรยานยนต์นะครับให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเว้นแต่เป็นรถจักรยานยนต์ที่มีกำลังเครื่องยนต์ ตั้งแต่ 35 กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับหรือมีขนาดความจุของกล่องสูบรวมกันตั้งแต่ 400 ลูกบาศก์เซนติเมตรขึ้นไปนะครับก็ให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องรถบิ๊กไบค์นะครับ ประเภทที่ 4 คือรถโรงเรียนนะครับหรือรถรับส่งนักเรียนเนี่ยนี่ให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับประเภทที่ 5 ก็คือรถบรรทุกคนโดยสารที่มีที่นั่งคนโดย สารเกิน 7 คนแต่ไม่เกิน 15 คนเนี่ยนะครับ อันนี้ให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประเภทที่ 6 ก็คือรถแทรกเตอร์ รถบดถนน หรือรถใช้งานทางเกษตรเนี่ย อันนี้ถ้ามาใช้บนถนนนี้นะครับ ก็ให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับรถประเภทอื่นนะครับ ซึ่งไม่ได้อยู่ใน ประเภทรถที่ผมบอกนะครับ ก็คือทั้ง 6 ประเภทที่บอกเนี่ยให้ใช้ความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งนี้นะครับก็ รถดังกล่าวจะต้องใช้ความเร็วอยู่ในช่องขวาสุดนะครับ แล้วก็ ใช้ความเร็วเนี่ยสูงสุดได้ไม่เกิน 120 นะครับ ในขวาสุดเนี่ยแล้วก็ต่ำสุดในความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เว้นแต่ในกรณีที่ มี ช่องเดินรถมีข้อจำกัดด้านการจราจรหรือทัศนวิสัยนะครับ ให้เป็นเรื่องกีดขวางนะครับ สำหรับในการดำเนินการเรื่องนี้ต้องเรียนนะครับว่า ก็จะต้องดูในเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะครับ ได้บูรณาการเรื่องนี้นะครับ ร่วมกับทางกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท นะครับ ทางสนข.นะครับ แล้วก็กรมการขนส่งทางบกนะครับ แล้วก็ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ในการดำเนินการเรื่องนี้ กฎกระทรวงเรื่องนี้ออกมาเนี่ยนะครับ ถามว่าจะมีผลบังคับใช้อย่างไร นะครับ ก็ต้องเรียนว่าผลบังคับใช้เนี่ยจะมีผลเนี่ยเป็นรูปธรรมต่อเมื่อนะครับผู้อำนวยการทางหลวงเนี่ยได้ออกประกาศ กำหนดว่าจะให้ถนน เส้นไหนช่วงไหนนะครับ สามารถใช้ความเร็ว ดังที่ประกาศในกฎกระทรวงนี้ได้นะครับ ซึ่ง เวลาเขาประกาศแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการดูอย่างไรนะครับ ว่าถนนเส้นไหนเนี่ยประกาศแล้ว หนึ่งก็คงจะมีการประชาสัมพันธ์นะครับ สองก็คงจะดูในเรื่องของ ป้ายนะครับจราจรที่บอกในเรื่องความเร็ว ซึ่งจะมีการติดนะครับในบริเวณถนนนะครับที่ มีการประกาศให้ใช้ความเร็วตามกฎกระทรวงนี้นะครับ เราจะเริ่มดำเนินการนะครับในการเปิดให้ใช้ความเร็วนี้นะครับตามกฎกระทรวงเนี่ย 120 เนี่ย ในเส้นทางหลักแรกเนี่ยก็คือหมายเลข 312 คือถนนเอเชีย นะครับ บริเวณกิโลเมตรที่ 0600 ถึง 50 นะครับ 6000 นะครับ เริ่ม 50 กิโลเมตรแรก แล้วก็จะมีในเรื่องของการที่จะประกาศเพิ่มเติม นะครับ ซึ่งจะทยอยประกาศไปขณะนี้เนี่ย ผมได้สั่งการนะครับ โดยให้ท่านปลัดกระทรวงเนี่ยนะครับ ได้ไปบูรณาการ กับหน่วยงานที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในการสำรวจ นะครับ เส้นทางถนนทั่วประเทศ นะครับ โดยแขวงทางหลวงและแขวงทางหลวงชนบทนะครับ ของกรมทางหลวงและกรมทางหลวง ชนบท ในการที่จะดูว่าถนนเนี่ยแต่ละเส้นในพื้นที่ของแขวงทางหลวงแต่ละแห่งทุกจังหวัดเนี่ย มีช่วงไหนที่จะประกาศให้ใช้ความเร็วตามกฎกระทรวงนี้ นะครับ ซึ่งจากการสำรวจเนี่ยนะครับก็จะส่งข้อมูลเนี่ย มาให้กับทางกระทรวงเนี่ยภายในวันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้ นะครับ แล้ววันจันทร์เนี่ยจะมีการประชุมสรุปคณะกรรมการกันนะครับ เพื่อประกาศอย่างเป็นทางการว่าใน ช่วงที่1เนี่ยสำหรับเดือนมีนาคมเนี่ย จะมีถนนเนี่ยหมายเลขใดบ้างนะครับ ช่วงกิโลเมตรที่เท่าไหร่ถึงกิโลเมตรที่เท่าไหร่นะครับ ที่จะให้ใช้ความเร็วดังกล่าวนะครับ ซึ่งก็ต้องเรียนนะครับว่า สิ่งที่จะต้องทำในเรื่องนี้ควบคู่ไปก็คือในเรื่องของการทำป้ายบอก ในเรื่องของการกำหนดอัตราความเร็ว นะครับ ซึ่งจากภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ ทาง ขออนุญาตย้อนกลับไปหน่อยนะครับ คนฉาย presentation นะครับ ป้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นป้ายบอกความเร็วแต่ละช่องจราจรนะครับ ซึ่ง งบประมาณเนี่ยถามว่าจะเอามาจากที่ไหนนะครับ ผมก็ได้สั่งการให้กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเนี่ยสำรวจนะครับ พื้นที่นะครับถนนที่จะต้องใช้ความเร็วดังกล่าวเนี่ยแล้วประสาน นะครับมายัง กรมการขนส่งทางบกเพื่อขอใช้เงินจากกองทุนความปลอดภัย นะครับทางถนนซึ่งมีเงินอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยที่จะสร้างป้ายเนี่ยนะครับเอาไปติดตั้งนะครับ แล้วก่อนจะถึงป้ายเนี่ยก็จะมีการพูดง่ายๆว่า มี ทำ rubber strip เนี่ยนะครับก็คือที่เราเคยวิ่งนะครับ เวลาวิ่งผ่านจะเป็นแบบสะเทือนตึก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 ไปเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีสีเนี่ยที่จะบอกนะครับว่าเป็นสีอาจจะเป็นสีเขียวนะครับในการเข้าเริ่มเนี่ย นะครับว่านี่เริ่มเข้าสู่เขตที่ให้ใช้ความเร็ว120 กิโลเมตรทางขวาเนี่ยได้แล้วนะครับ แล้วเมื่อวิ่งไปเนี่ยก็ขอให้พี่น้องประชาชนสังเกตนะครับป้ายด้วยนะครับว่ายังอยู่ในขอบเขตที่ ผู้อำนวยการทางหลวงเนี่ยได้ประกาศไว้ ก่อนที่จะออกจากช่วงที่พ้นนะครับในการกำหนดในเรื่องการบังคับใช้ความเร็วเนี่ยก็จะมีการทำ rubber strip นะครับเป็นสีเหลืองนะครับ เมื่อวิ่งผ่านก็จะรู้ว่าเริ่มที่จะต้องชะลอแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อจะออกเนี่ยก็จะเป็นสีแดงแล้วนะครับ ก็จะพ้นออกไปนะครับ อันนี้ก็จะได้รู้ว่าพ้นแล้ว หลักการง่ายๆคือดูป้ายเป็นหลัก นะครับ แล้วในกรณีนี้นะครับ เราก็ได้ให้บูรณาการนะครับ โดยให้กรมทางหลวง ชนบทและกรมทางหลวงเนี่ยนะครับสำรวจ ในการที่จะทำสะพานลอย ให้ เป็นสะพานสำหรับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเดินทางข้ามถนน นะครับ ทั้งคนนะครับทั้ง มอเตอร์ไซค์แล้วก็ทางจักรยานนะครับส่วน รถเนี่ยจะต้องไปใช้ยูเทิร์นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราดำเนินการ นะครับทั้งหมดก็ต้องเรียนนะครับให้พี่น้องประชาชนเกิดความเข้าใจนะครับว่าตอนนี้แม้กฎกระทรวงออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าท่านจะใช้ความเร็วได้ในวันนี้เลยทันทีนะครับอันนี้ต้องรอให้ทาง ผู้อำนวยการทางหลวงเนี่ยท่านประกาศนะครับซึ่งจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะเรียนให้ ทางสื่อมวลชนได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ครับ มี ข้อสักถามไหมครับ
สรุปแล้วเนี่ยคือเส้นแรกที่จะนำร่องคือหมายเลข32ถูกไหมคะแล้วก็จะมีนำมาอีกหรือว่าจะไปพร้อมกันหลายเส้น
คือผมคิดว่าอย่างที่กราบเรียนไปนะครับคือวันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยข้อมูลจากกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทเนี่ยจะรายงานมาที่กระทรวง นะครับซึ่งท่านปลัดเนี่ยจะเป็นผู้รวบรวมนะครับแล้วเราจะดำเนินการประชุมในวันจันทร์นะครับประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับเพื่อสรุปในคณะกรรมการชุดใหญ่นะครับ ที่จะกำหนดพื้นที่เป้าหมายให้กับทางผู้อำนวยการทางหลวงเนี่ยไปประกาศ นะครับแล้วก็จะมีในประกาศเนี่ยนะครับก็จะบอกว่าให้เริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับเพราะสิ่งที่จะต้องดำเนินการควบคู่อย่างที่ผมไปเรียนแล้วเนี่ย มันจะต้องมีป้ายที่จะมาบอกเรื่องความเร็วมีเรื่องของ rumble strip ที่จะเป็นเรื่องของเครื่องเตือนนะครับว่าให้เดิน ว่าให้รถเนี่ยที่วิ่งเนี่ยได้สังเกตเห็นว่า เข้าสู่เขตพื้นที่ที่ผู้อำนวยการทางหลวงเขาประกาศแล้ว นะครับแล้วป้ายนี้เนี่ยนอกจากที่จะเป็นเรื่องของการที่จะอธิบายเรื่องความเร็วแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีการอธิบายในเรื่องของจะบอกว่าจะมีจุดขับรถมีอะไรอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ ใช้เป็นข้อมูลในการเดินทาง
ตอนนี้พื้นที่ของถนนที่จะใช้เป็นนำร่องเนี่ยนะคะ กับป้ายต่างๆเนี่ยพร้อมที่จะติดตั้งหรือยังอะ
คือตอนนี้เนี่ยผมเรียนว่าเรื่องงบประมาณเนี่ยมีเพียงพอ
หมายเลข 32
นะครับข้อมูลที่เรากำลังดำเนินการอยู่ขณะนี้ผมเชื่อว่าในเบื้องต้นเนี่ย น่าจะประกาศทั่วประเทศได้แทบทุกจังหวัดนะ แทบทุกจังหวัดนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนเนี่ยว่าถนนเนี่ยตามหลักเกณฑ์ที่เราวางไว้เนี่ยก็คือต้องเป็น4ช่องจราจรขึ้นไปแล้วมีเกาะกลางถนนนะครับไม่มีจุดกลับรถนะครับที่ พูดง่ายๆว่า เป็นจุดกลับรถที่อันตรายนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการเดิมนะครับคือไม่มีจุดตัดเสมอระดับนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยหลักการง่ายๆนะครับดูนะครับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับดู rumble strip นะครับดูป้ายบอก ในเรื่องการจำกัดความเร็วนะครับแค่นี้ก็ขอบคุณ
คือวันจันทร์ได้เส้นทางแล้วผู้อำนวยการทางหลวงก็คือจะลงนามทุกเส้นทางที่สรุปวันจันทร์เลยใช่ไหมครับแล้วก็จะมีผลใช้นำร่องเส้น32ก่อนส่วนเส้นอื่นก็รอความพร้อมใช่ไหมครับ
ถูกต้องนะเขาก็จะประกาศว่าถนน เส้นหมายเลขที่1สมมติอย่างเงี้ยมีช่วงไหนบ้าง นะครับที่จะให้ใช้ความเร็วได้นะครับ ก็ผมคาดว่าคงจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยในการติดตั้งอุปกรณ์ ในเรื่องของการอำนวยการจราจรเนี่ยนะครับ ก็อย่างน้อยก็ประมาณ 30 วัน นะครับเพราะต้องไปประชุมคณะกรรมการเพราะว่าสำรวจแล้วเนี่ยต้องรู้ว่าต้องติดตั้งจุดไหนนะครับเราจะต้องติดตั้งจำนวนเท่าไหร่
คืออย่างนี้ค่ะ คือก่อนหน้านี้เราบอกว่าเส้น 32 เนี่ยจะนำร่อง วันนี้ถามว่าเมื่อประกาศกฎกระทรวงแล้วเนี่ย แล้ว 32 พร้อมหรือยังอี 50 กิโลเมตรนี้แล้ว พอวันจันทร์เราสรุปเนี่ย 32 จะประกาศก่อนเลยไหม แล้วก็อันที่จะไหลตามมาเนี่ยคือในล็อตต่อไปหรือเปล่าอะค่ะ
32นี่ตอนนี้พร้อมแล้ว
อ่า
นะครับแล้วก็คิดว่าหลังจากประชุมเนี่ย ก็เมื่อคณะกรรมการเนี่ยได้ตรวจนะครับเพราะว่าทางกรมทางหลวงต้องมารายงานว่าพร้อมเนี่ยต้องพร้อมจริงๆนะครับอย่างที่บอกเนี่ยถ้าพร้อมเมื่อคณะกรรมการเนี่ยพิจารณาแล้วก็คงจะมอบให้ทางผู้อำนวยการทางหลวงเนี่ยประกาศแล้วก็ผมเนี่ยก็จะเดินทางไปในการที่จะ
ค่ะ เหมือนเรา kick off
เริ่ม kick off ถูกต้องครับ
อืมค่ะค่ะ ก็คือ 32 ยังไงได้ kick off แน่
kick off ครับ50 กิโลเมตรแรกเนี่ยแต่ว่า
ในเดือนนี้นะคะ
ก็จะมีการทยอย เปิดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ต้องอยู่บนโลกความจริงนะครับในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ย ในเรื่องของจราจรเนี่ยมันต้องใช้เวลาเหมือนกัน นะครับถามว่าทำไมเราไม่ทำก่อน นะครับเพราะว่านี่เราต้องรอกฎกระทรวงเหมือนกันนะครับที่จะได้การอนุมัติมานะครับ ทั้งหมดนี่ก็เป็นเรื่องที่จะยืนยันว่านโยบายของกระทรวงคมนาคมเนี่ยนะครับในเรื่องของการประกาศ ความเร็ว 120 กิโลเมตรเนี่ยเราแปรสู่การปฏิบัติจริง นะครับเพื่อมุ่งหวังในเรื่องของการที่จะอำนวยความสะดวกความรวดเร็วนะครับให้พี่น้องประชาชนโดยยึดหลักความปลอดภัย นะครับก็ขอให้สังเกตป้ายให้ดีนะครับติดตามประกาศให้ดี
คือ เราบอกเลยว่า kick off 32 ภายในเดือนนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ชัวร์ชัวร์
ถูกต้อง
ส่วนที่เหลือนี่อาจจะ
ทยอยไปทุกเดือนนะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าจะจบไม่น่าจะเกิน
ช้าเร็ว อืม ค่ะ
นะครับในเฟสแรกนี่เพราะว่าจริงๆถนนที่เป็น4เลนแต่ว่าไม่มีเกาะกลางถนนเนี่ยที่เคยเรียนไว้มี 12,000 กิโล
ค่ะ
นะครับ 12,000 กิโลเนี่ยขณะนี้เนี่ยเราทำเรื่องของ rubber fender barrier เนี่ยไปได้เพียงประมาณ 5% เท่านั้นนะครับเพราะอันนี้เป็นการดำเนินการตามงบประมาณที่ได้รับการอนุมัตินะครับ ซึ่งเราได้ตั้งงบประมาณในปี 65 เนี่ยนะครับซึ่งจะมีผลก็คือปีหน้านู่นนะครับถึงจะได้ใช้ นะครับอันนี้ปี 64 ก็ทำเสร็จประเมินผลอย่างที่เรียนแล้วเนี่ยก็จะกราบเรียนต่อคณะรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรีว่าผลการศึกษาเนี่ยหลังจากการดำเนินการเป็นไปตามสมมติฐานหรือเปล่า นะครับถ้าเป็นไปตามเนี่ยก็อาจจะของบกลางมาเพิ่มเติมในการดำเนินการครับไอ้นี่ก็จะมี 12,000 กิโลที่มันยังทำเรื่องนี้ไม่ได้ นะครับทำได้แค่อีก 5% แต่ว่าที่มันเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้วัน ศุกร์เนี่ยได้ข้อมูลนะครับแล้ววันจันทร์ก็จะได้เรียน ต่อทางสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง ครับเพื่ออธิบายไปยังพี่น้องประชาชน
รัฐมนตรีครับคือ kick off แล้วก็สามารถวิ่ง 120 ได้ภายในเดือนนี้ในเส้นที่นำร่อง 50 กิโลเมตรใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ตอนนี้ทำความเข้าใจนิดนึงนะคะว่าเรากำหนดรถไว้ประมาณ7ประเภทเนี่ยนะคะ แสดงว่าถ้าเข้าเขตที่เราประกาศว่าให้เป็น120เนี่ยอย่างเช่น รถโรงเรียนเนี่ยไม่เกิน80กิโลเมตรเนี่ยเท่ากับจำกัดเลนเขาเลยถูกไหมคะว่าเขาจะต้องในพื้นที่นี้คือเขาจะต้องวิ่งได้ช่อง
ต้องหักทางขวามาจริงๆก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะ
แล้วถ้าสมมุติว่ารถที่มันไม่ได้อยู่ในประเภท120เนี่ยเราไปวิ่งช่องขวาในพื้นที่ที่เรากำหนดเอาอย่างเอา50กิโลเมตรนี้ก่อน
ก็ผิดกฎหมาย
ตรงนี้เตือนยังไงบ้างคะที่
ก็
ช่วยเตือนหน่อย
เรื่องนี้เนี่ยในการประชุมวันจันทร์นี่นะครับเราจะได้บูรณาการกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับในการทำความเข้าใจว่าเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเมื่อกฎหมายออกมาแบบนี้แล้วนะครับการ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ดูแลในเรื่องนี้จะต้องปฏิบัติยังไงนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวขอวันจันทร์ก็แล้วกันนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะมีระยะในเรื่องของการทดลองใช้นะครับอันนี้มันก็ เป็นเรื่องปกตินะครับซึ่ง ทุกโครงการเนี่ยนะครับก็จะต้องมีแบบนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสังเกตป้ายให้ดี นะครับถ้าสังเกตป้ายและปฏิบัติตามนะครับ ป้ายที่อธิบายว่าแต่ละช่องเนี่ยใช้ความเร็วเนี่ย แม็กซิมัมเท่าไหร่มินิมัมเท่าไหร่เนี่ยทุกอย่างเนี่ยไม่มีปัญหา นะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าป้าย VMS นะเคยเห็นไหมฮะเวลาไปมอเตอร์เวย์เนี่ยเป็นป้ายไฟ นะครับเป็นป้ายไฟนะครับส่วนข้างทางเนี่ยผมว่าอาจจะดูลำบาก นะครับอาจจะดูลำบากอันนี้ก็อาจจะติดให้เห็นเป็นระยะนะครับอาจจะ